เราวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราจะขอกับเจ้าแม่ไทรทอง รอบที่แล้วอาจารย์แปลเลขให้ถูกด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวรอบนี้จุดมาเดี๋ยวอาจารย์จะแปลเลขให้นะครับกับเจ้าแม่ไทรทองเด้อ
อืม
ไปตามไปดูนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยว
ไป
ตัวแรกศูนย์
แปด
ฮะเก้า
แปดนี่
อืมไม่ศูนย์ก็เก้า
นี่อาจารย์ให้แปดนี่มา
น่าเหรอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ครับกับสวัสดีเอฟ ซี อาจารย์นัทที่ทุกคนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์มีแนวทาง
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะเลข เลขธูปนะคะรัฐบาลลาวของอาจารย์นอตตี้วันนี้นะคะทุกท่าน
ให้พี่น้องสปปลาวด้วยเพราะเลขธูปนะครับอาจารย์จะจุดเลขธูปนะครับเนาะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางรัฐบาลไทยไปเล่นเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้เพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ทั้งอาทิตย์เลยจนกว่าหวยไทยจะออก นะงวดที่แล้วก็มี เอฟ ซี ที่ร้อยเอ็ดโอ้ได้หลายแสนนะครับ
อืม
เพราะว่ามัน
ที่เดียวไม่ไหวแล้วปวดแขน
เลขไทยมันชอบไปออกแล้วอ่ะเราไปดูนอยก่อนครับก่อนที่จะจุดธูปนอยนะครับ หอยนาฮานอยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีก้าเป็นเรื่องสมมุตินะครับเนาะเป็นเรื่องสมมุติไม่สนับสนุนในเล่นการพนันแล้วกัน
มันไม่ลงก่อนลงไม่ได้
นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะเก้าเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ดเก้าแปด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าสามนะครับฟังอีกครั้งเลยนี่ก็ฟังนะเก้าเจ็ด เก้าแปดแปดเจ็ดแล้วก็เก้าสามนะครับเนาะสามตัวมีเก้าเจ็ดแปดกับเก้าเจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับนอยนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าสามสามตัวมีเก้าเจ็ดแปดกับเก้าเจ็ดสามเม็ดเดียวคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับสำหรับนอยทีนี้ลาวพัฒนา ลาวเราวันนี้ก็เด่นแปดแล้วกันแปดอยู่ไหนนะครับเนาะ
แปดอยู่ไหน
สวัสดีครับแปดอยู่ไหนอ่าครับฉายาใหม่นะครับเนาะอ่ะ
<laughs>
ลาวนะครับ ให้พี่น้องทั้งสปปลาวแล้วกันนะครับเนาะ รูดแปดครับ แปดสอง แปดสี่ สองสี่ แล้วก็แปดห้า ทันไหมทันไหมอ่ะฟังอีกครั้งแปดสองอาจจะช้า แปดสี่ สองสี่ แล้วก็แปดห้าอ่านะครับเนาะเม็ดเดียวคือแปดสองสองแปด สามตัวมีแปดสองสี่กับแปดสองห้า แปดสองสี่กับแปดสองห้าเด้อพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยว ในเราเอาทูบมาเลือกหน่อยน้องมัน
มาเดี๋ยวถูกเราครับ
นะครับเนาะเอา เด้อถูกเด้อพี่น้องเด้ออาถูกเด้อเอาถือไป เราวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราจะขอกับเจ้าแม่ไทรทอง รอบที่แล้วอาจารย์แปลเลขให้ถูกด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวรอบนี้จุดมาเดี๋ยวอาจารย์จะแปลเลขให้นะครับกับเจ้าแม่ไทรทองเด้อ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้น้องมาร์ทไปจุดนะครับเนาะ นะครับเนาะเอา ไปตามไปดูนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยว
ตัวแรกศูนย์
แปด
ฮะ เก้า
แปดนี่
อืมไม่ศูนย์ก็เก้า
นี่จานให้แปดนี่มา
น่าเหรอ
จานให้แปดนะเนี่ย มาได้ข้างเลยครับ
ไหนนะ
มากี่ข้างเลย
นี้เป็นเลขธูปนะคะล่ะ
มาครั้งที่ ที่สาม
ฝากไปยังพี่น้องฝั่งลาวนะคะอาจารย์น๊อตตี้จุด
ครั้งที่สามแล้ว อืม
มาทีแรกตอนที่ว่านั่นไอ้
ให้แล้วนะคะ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะ
เลข
ศูนย์ เลขศูนย์
ไม่ให้แล้ว
จะศูนย์หรือเก้า
พอดีจังหวะที่เขาที่เขาไม่ถูก
เหมือนจะศูนย์
แกก็ให้พระไป
อืม
ศูนย์
แสดงว่าได้หลาย
อ๋อแล้วมาพลาดทุกงวด
พลาดทุกงวด เว้ย ก็อีกเลย
เดี๋ยวผมไปถ่ายของผมเลย
ครับ
ศูนย์จริงๆเลย
อืมศูนย์นะคะทุกคนตัวแรก ลาววันนี้นะคะแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะอาจารย์ก็ให้ รูดแปดนะคะทุกท่านมีแปดสองนะคะแปดสี่สองสี่แปดห้านะคะแล้วก็แปดสองสี่นะคะสามตัวเนาะแล้วก็แปดสองห้านะคะสามตัวเนาะ แนวทางนะของเพื่อนบ้านนะฝั่งสปปลาวนะทุกท่าน
ชุดเจ้าแม่นี่จะพอเปิดร้านเช่าชุดได้แล้ว
<coughs> ตอนนี้เรามาลุ้นนะคะเลขธูปกันเนาะ ตัวแรกออกมาแล้วศูนย์
เหมือนไม่ไม่ไม่เท่าศาลแม่นี่หรอ
แม่นี่ออก
โอ้ศาลแม่นี่ต้องไปบริจาคอะ เป็นหมื่นชุดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขเราเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้ตรงนี้นะครับเลขธูปนะครับเนาะตรงนี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่ยังรักและศรัทธาอาจารย์
อืมตัวที่สองมันจะมีขีดหรือเปล่า ตัวที่สองนะหัวโผล่มาแล้วน่าจะเจ็ดหรือสามนะทุกคน
ศูนย์นะ กำลังหาอยู่ครับเออเจอแล้ว
กำลังหา
ศูนย์ครับมาแล้วศูนย์ศูนย์ อ๋อนี่ธูปลาวนะครับที่กำลังจ่ออยู่นี่คือธูปลาว ทูบลาว
อืม
เอ้า
แบตหมด
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
หัวมันจะพักนี่นะสายนี่นะ หัวมันจะพัก สามหก เอ้าหก
หกเก้าหกอีก
เก้าหกก็มีเอ้า มีแต่หกจังวันเดียว
ผมก็มีหก
นั่น
นะ
อย่าวุ่นวายกับกล้องเขาดิ
ศูนย์เจ็ด
ไอ้นี่อยู่ตรงไหนก็อยู่ไปไปเลย
ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เอาน้ำแดงออกเอาน้ำแดงออก
มีธูปลาวนะครับธูปลาวที่กำลังจอดนี่
เอาน้ำแดงออก
หืม
นะครับพี่น้อง
มาทุกคน ยอดเลยกล้องผม
เห็นไหม
มาทุกคนครับมารอดู
ไม่เห็นหรอกเอาน้ำแดงออก
เอาฝักใหญ่ๆเลย
เลขธูปนะครับรัฐบาล
เนี่ย
ลาวกันเนาะ
เนี่ย
งวดประจำวันที่
เดี๋ยวจะจ่อให้ดูนะครับ
เจ็ด
เจ็ด
อ่า
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เลขที่ออก
ทีนี้มาดู
เลขที่ออก
เลขธูปนะครับเลขธูป
ตอตอ
สปปลาวนะครับสปปลาว
ศูนย์เจ็ด
ขึ้นมาแล้วครับศ
ตัวเลขศูนย์ครับตัวที่สองูเจ็ด
นย์มาแล้ว
รอลุ้นตัวที่สามครับ
เออตัวที่สองก็คือเจ็ดนั่นแหละนะครับน่าจะเป็นเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
รอลุ้นครับ
ตัวที่สามนะหัวโผล่มาแล้ว
ไม่ดึงมาไว้หน้าหลังเลยค่ะไอ้ยูทูบ
ตำลาวทูบนะครับตำลาวทูบ
จะได้ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อน ดึงมาไว้หน้าหลัง
ตำทูบลาวเด้อตำทูบลาวรอนะครับ
เนี่ย
ขันไหมเนาะขันไหมเนาะ
วับวับ
เหลือเท่าไหร่สิบหก
ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นเลขดูหมุนลุ้นหัวใหญ่นะ
เฮ้ยเก้าเฮ้ย
เฮ้ยเก้า
แปด
ข้างล่างมัน
เก้า
แปด
ใหญ่
เก้าเก้า
ห้า
แปด
เอาดูต่อ
เฮ้ยห้า
ห้าโอ้โหห้า
ห้าห้า
อ่
เอาเก้าก็เหมือนอยู่นะ
เฮ้ย
าศูนย์
ยังไง
ห้าหรือเก้า
เก้าก็เหมือนนะ
ยังไง
ศูนย์
เอาแล
ห้าก็
เจ็ด
ยังไง
้ว
เก้า
เอาให้แน่เก้า
ห้าอ่ะชัดแล้วห้าเลย
อ้าว
นี่พูดลาวนะครับพูด
อ่า ศูนย์เจ็ด
ชัดเลยห้า
ลาวพี่น้อง
ห้าหรือเก้า
ห้าห้าชัดแล้ว
ห้า
ห้าเอาห้าโอ
ห้า
โอ้ห้
เคห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
าเจ็ดห้าครับศูนย์
ศูนย์เจ็ด
มาแล้วครับ
เลข
ห้า
เลขธูปออตี้
รัฐบาลลาวนะครับทุกคน
มาฝากไปยังพี่น้องนะคะเพื่อนบ้านฝั่ง
จุดที่ตำหนัก
ใครชอบ
สปป
อาจารย์
ก็ตาม
ลาวนะคะเลขธูป
ใหญ่
นี่เลขทูบนะครับ
อาจารย์นอตตี้นะคะจุดมาแล้ว
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่
อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับผมเลขธูปรัฐบาล
ศูนย์เจ็ดห้านะคะ อ่ะยังไง
มาแล้วนะครับ
ลาว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
นะคะ
ห้า
ห้า